สวัสดีครับวันนี้ Thai Superphone จะมารีวิวนะครับตัวมือถือยี่ห้อ NOVA กันนะครับวันนี้เราจะมารีวิวรุ่น NOVA N7+ กันนะครับผม อันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของตัวกล่องภายนอกนะครับ นะครับผม ตัวกล่องภายนอกนะครับมานะครับเราก็มาทำการเปิดกล่องนะครับเพื่อดูตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆภายในกล่องเลยนะครับ เปิดมาก็จะเจอตัวเครื่องแบบนี้นะครับผม ก็มีทั้งหมดด้วยกัน สามสีนะครับตอนนี้ที่มีของพร้อมส่งนะครับ ก็คือหน้าขาวนะครับหลังทองนะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็ หน้าขาว หลังเงินแบบนี้ครับ แล้วก็สีที่สามนะครับหน้าดำนะครับ หลังเทานี่ฮะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับตอนนี้ โอเคต่อมาก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แบตเตอรี่นะครับผมความจุอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ มีหูฟังนะครับขนาด สามจุดห้า มิล หัวชาร์จไฟบ้านนะครับ สายชาร์จนะครับเป็นแบบไมโครนะครับผม แล้วก็มีเป็นตัวซิลิโคนนะครับ แถมให้นะฮะ แล้วก็มีคู่มือนะครับการใช้งานนะครับแล้วก็ใบรับประกันสินค้านะครับ อันนี้ก็เป็นใบรับประกันสินค้าของศูนย์โนวาโดยตรงนะครับประกันหนึ่งปีนะครับจากศูนย์บริการโนวานะครับต่อมานะครับเรามาลองดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องกันเลยนะครับตัวเครื่องด้านหน้านะครับประกอบไปด้วยนะครับช่องเซ็นเซอร์นะครับผมไว้สำหรับเปิดปิดหน้าจอนะครับเวลาเราคุยโทรศัพท์ต่างๆนะฮะลำโพงสนทนากล้องหน้าครับความละเอียดอยู่ที่ห้าล้านพิกเซลนะครับผมหน้าจอขนาดห้านิ้วนะครับผมความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะประกอบไปด้วยสามปุ่มนะครับคือปุ่ม home นะฮะปุ่มเมนูปุ่มย้อนกลับเป็นแบบทัชสกรีนนะครับสองด้านนี้นะฮะตัวเครื่องด้านหลังประกอบไปด้วยนะครับกล้องหลังความละเอียดอยู่ที่แปดล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ขวามือนี่ก็จะเป็นตัวแฟลชนะครับ อ่าแล้วก็จะมีโลโก้ NOVA นะครับผมนี่ฮะ body ก็จะเป็นพลาสติกนะครับด้านหลังนี่ฮะ สวยงามนะครับสี ตัวเครื่องด้านข้างขวาประกอบไปด้วยนะครับปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับนี่นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนี่นะครับก็คือปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงนะครับด้านบนประกอบไปด้วยนะครับช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับตัวไมค์สนทนาลำโพงนะครับเสียงเรียกเข้าการฟังเพลงต่างๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับใช้หัวแบบไมโคร ยู เอส บี นะครับต่อมานะครับเราจะมาสอนวิธีการแกะเครื่องนะครับว่าแกะใส่แบต ยังไงนะฮะก็นี่ฮะด้านหลังนะครับผมมันจะมีตัวช่องนะครับให้เรา ทำการงัดขึ้นนะฮะตรงร่องได้เลยปึ๊บเนี่ยแล้วก็ไล่เปิดได้เลยนะครับ อ่าแค่นี้เองนะครับ ก็ด้านในตัวเครื่องนะครับ
เปิดเรียบร้อยแล้ว
ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ช่องสำหรับใส่ memory card นะครับ ตัวนี้รองรับสูงสุด สามสิบสองจิกนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นช่องสำหรับใส่ซิมนะครับ ผมเป็นซิมขนาดไมโครซิมนะครับ แบบนี้ ก็อันนี้คือซิมหนึ่งอันนี้คือซิมสองนะครับ วิธีการใส่ก็นี่ฮะ เอาด้านที่เป็นบากแบบนี้นะฮะ เนี่ย ใส่เข้าไปเลยนะครับ ฟึบ อ่า จากนั้นก็เอาแบตนะครับ ใส่เข้าไป แค่นี้เองนะครับ ก็เสร็จแล้ว ส่วนวิธีการเก็บนะครับ ฝาเข้าไปก็คือไล่จากข้างบนนะครับ เนี่ยไล่จากข้างบน ปิดลงมาด้านล่างนะครับ อ่า แค่นี้เองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาทำการเปิดเครื่องนะครับ เพื่อทำการ test สเปคเครื่องกันเลยนะครับ กดปุ่ม power ได้เลยนะครับผม เนี่ยก็จะขึ้นตัวโลโก้นะครับ NOVA ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ครับหลังจากเปิดเครื่องมานะครับ ก็จะได้หน้าตา lock screen แบบนี้นะครับ สามารถเลื่อนนะครับ เพื่อปลดล็อกได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะใช้วิธีการนะครับ เลื่อนนะครับ เพื่อเข้าเมนูกล้อง ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับนี่ฮะ จะเป็นเลื่อนขวานะครับ เพื่อเข้าเมนูการโทรออกนะครับ ก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับ นะฮะ ก็เลื่อน จากบนลงล่างนะครับ เปิดปิด Wi-Fi นะครับ นะฮะเปิดปิดไฟฉายต่างๆเนี่ยทำได้หมดเลยนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยก็เป็นปุ่มเมนูนะครับ ตรงที่บอกนะครับ เป็นแบบทัชสกรีนได้นะครับ ต่อมานะครับ ความไหลลื่นของตัวเครื่องก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับนะฮะรองรับเมนูภาษาไทยนะครับ พิมพ์ไทยอ่านไทยครบสมบูรณ์นะครับผม นะฮะ พิมพ์ไทยอ่านไทยได้ครบนะฮะ เมนูไทยนะครับ ทุกหน้านะฮะ ต่อมานะครับเรามาทำการ test สเปคเครื่องนะครับ ผ่านโปรแกรม AnTuTu นะครับ คะแนนที่ได้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยแปด คะแนนนะครับ ต่อมาเรามาลองดูนะครับว่าเป็นสเปคเครื่องอะไรบ้างนะครับ แบรนด์ก็เป็น NOVA นะครับ รุ่น เอ็น เจ็ด บวกนะครับ Android เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะฮะ ซี พี ยู ใช้ตัว เอ็ม ที หกห้าแปดศูนย์ สี่ core นะครับ การ์ดจอใช้ Mali สี่ร้อย เอ็ม พี หน้าจอขนาด ห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ แรมตัวนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งจิกนะครับ แล้วก็รอมอยู่ที่แปดจิกนะครับ เนี่ย ซี พี ยู เป็นแบบ สี่ core นะครับ เอ็ม ที หกห้าแปดศูนย์ นะฮะ อ่า แล้วก็ การ์ดจอใช้ตัว Mali สี่ร้อย เอ็ม พี นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ขนาด ห้า นิ้วนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ก็ให้ความจุมาถึง สองพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นสเปคเบื้องต้นนะครับ จากโปรแกรม AnTuTu อันนี้ก็เป็นการ test ด้วย Nina Mark ทู นะครับ เป็นการ test เรื่องการแสดงผลด้านกราฟิกนะครับ ก็ได้คะแนนอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสี่ เอฟ พี เอส นะครับผม นะเป็นรุ่น NOVA N7 บวกนะครับ สำหรับเมนูการใช้งานนะครับของตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ เป็นปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นการโทรเข้าโทรออกนะครับผม การพิมพ์ข้อความนะครับนี่ฮะเป็นเมนู ภาษาไทยพิมพ์ไทยอ่านไทยได้ครบนะฮะ เป็นเรื่องของการบันทึกเสียงนะครับโหมด เอฟ เอ็ม นะครับปฏิทินพวกนี้เนี่ยมีมาให้ครบนะครับ นี่ฮะการตั้งนาฬิกาตั้งปลุกต่างๆนะครับ
ครับสำหรับตัวเครื่อง
ก็ใช้งานได้เป็นอย่างดี NOVA เอ็น เจ็ด บวกนะครับก็สามารถใช้งานได้สองซิมนะครับใช้งานได้ในระบบ แปดร้อยห้าสิบ และ สองพันหนึ่ง นะครับนี่ฮะสามารถใช้งาน สามจี นะครับซิม Penguin ซิม ไม นะครับ เอ เอส ดี แท็ก ทู เนี่ยสามารถใช้งานนะครับบนตัว NOVA เอ็น เจ็ด บวกนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ นะครับใส่ได้สองซิมนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มเมมได้สูงสุดสามสิบสองจิกด้วยนะครับนะครับตัวปุ่มต่างๆสามปุ่มด้านล่างเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับสำหรับตัวเมนู
เรามาลองไล่ให้ดูนะครับปุ่มนี้นะครับคือปุ่มย้อนกลับนะครับส่วนปุ่มตรงกลางคือปุ่ม Home นะครับออกหน้าจอหลักเลยนะฮะแล้วก็ปุ่มนี้นะครับซ้ายสุดคือการเข้าพวก wallpaper widget ต่างๆนะครับตั้งค่าได้นะครับหรือว่าจะใช้งานกดปุ่ม Home ค้างไว้นะครับเพื่อทำการ ปิดแอปนะครับที่เราเปิดเอาไว้นะฮะแบบนี้ เพื่อทำการเคลียร์แรมนะครับแล้วก็ปิดแอปที่เราไม่ต้องการใช้งานได้เลยสามารถใช้งานนะครับ
ตัวเครื่องก็สามารถ
เนี่ยฮะอินเทอร์เน็ตได้เป็นอย่างดีนะครับดูได้ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ เนี่ยสามารถกดโหลดได้เลยนะครับ ลองปรับแนวนอนดูนะครับเนี่ยดูได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับ ซูมเข้าซูมออกได้นะครับนะฮะ กลับมาดูแนวตั้งก็ทำได้เลยนะครับ ถือได้ว่าทำได้สะดวกมากๆนะครับแอปพลิเคชันนะครับพวกจุกนี้นะฮะก็สามารถเล่นนะครับบนตัว
สำหรับตัว
NOVA เอ็น เจ็ด บวกได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองเข้าให้ดูนะครับ ต้องการเพลงอะไรนะฮะก็กดเข้าไปได้เลย นี่ฮะ ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ นะครับ ก็เล่นแอปต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับมานะครับเราจะมา test ฟังก์ชันการใช้งานกล้องถ่ายรูปกันนะครับ นี่ก็เป็นกล้องหลังนะครับสามารถกดแล้วก็ถ่ายได้เลยนะครับ เนี่ย เรามาลองดูรูปกันนิดนึงนะครับ นี่ฮะดูฮะซูมได้ไม่แตกนะครับดูภาพที่ได้ ชัดมากนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลงเอาไว้ให้ดูในวิดีโอนี้ด้วยนะครับตัวเมนูกล้องหน้านะครับนี่ฮะก็มีความละเอียดอยู่ที่ห้าล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มีโหมดเนี่ยฮะหน้าใสนะครับให้เราเลือกใช้งานได้นะครับผม
สำหรับตัว
เนี่ยโหมดหน้าสวย อ่าแล้วก็มีการเนี่ยฮะชูสองนิ้วนะครับเมื่อมันตรวจพบว่าเราชูสองนิ้วเนี่ยมันก็ทำการ จับภาพให้เราโดยอัตโนมัตินะครับแล้วก็มาดูในส่วนของเมนูต่างๆนะครับว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับก็มีเนี่ยฮะระบบ
ต่อมานะครับ
เอช ดี อาร์ นะครับผม สามารถถ่ายแบบ เอช ดี อาร์ ได้นะครับ เปิดปิดด้านบนได้เลย เปิดปิดแฟลชนะครับ การตรวจพบเจอการชูสองนิ้วแล้วถ่ายรูปนะครับ ด้านหลังก็มีนะฮะ นี่ก็เป็นโหมดติดตามการเคลื่อนไหว โหมดหน้าสวยนะฮะ อันนี้เป็นแบบพาโนรามา แล้วก็อันนี้เป็นโหมดหลายมุมมองนะครับ อ่า อันนี้มันก็จะมีสอนนะครับว่าถ่ายยังไงนะครับ ก็สามารถเล่นได้ หลายแบบนะครับ ต่อมานะครับเรามาทำการ test นะครับ ฟังก์ชันการดู YouTube นะครับ ผ่านตัวเครื่อง NOVA N7 บวกกันเลยนะครับ นี้ให้ดูนะครับว่าตัวจอเนี่ยมันรองรับความละเอียดสูงสุดได้ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ดูได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนแบบนี้เลยนะครับ นี่ ลำโพงก็อยู่ด้านล่างนะครับนี่ฮะ ทำให้เวลาเราต้องการวางกับพื้นนะฮะ เสียงมันก็ยังออกได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ดูความคมชัดของภาพนะครับ ทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ภาพสวยเสียงคมชัดนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็ยังสามารถนะครับใช้งานนะครับ Google Play Store ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ สามารถเข้ามาเลือกแอปนะครับ หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยผ่านตัว Google Play Store นี้ได้เลยนะครับ ก็ต้องการแอปไหนเนี่ยสามารถ search นะครับจากตรงนี้นะฮะ แล้วก็ กดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยเนี่ยฮะ กดติดตั้งยอมรับ ตัวเครื่องก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เราเข้าไปดูนะฮะนี่ฮะดาวน์โหลดนะครับให้อัตโนมัติ แล้วก็ทำการติดตั้งให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวเครื่องสามารถใช้งานแอปเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตต่างๆได้ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น เฟสบุ๊ค นะครับ ก็สามารถล็อกอินนะครับ Username แล้วก็ Password นะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับหรือจะเป็นพวก ไลน์ นะครับ อ่า ไลน์ Twitter WhatsApp YouTube Instagram นะฮะ สามารถโหลดแล้วก็ใช้งานบนเครื่อง NOVA เอ็น เจ็ด บวกได้เป็นอย่างดีนะครับ เนี่ย Instagram ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ เรามาทำการ test นะครับ ฟังก์ชันการเล่นเกมกันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดไฟในการถ่ายนิดนึงนะครับ จะได้เห็นหน้าจอชัดนะครับ เวลาเราเลี้ยวนะฮะ อืม เรียบร้อยไปหนึ่งครับ อืม สอง สาม อันนี้เราจะมา test Asphalt ให้ดูนะฮะว่ามันเล่นได้นะครับผม เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูการบังคับทิศทางโดนจี้ตูดชนมา คือโอเคเนี่ยฮะบังคับทิศทางได้ค่อนข้างดีนะครับ อืมไม่ทันครับ โอ้ โดนชนแล้วครับ อ่าไปใหม่ครับ อืมดิฟ โอเค ไปเลย นะฮะ ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นไหลดีนะครับ บิน เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นเกม Asphalt นะครับต่อมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับผมเรามาลองเทสดูนะครับ ลุย อ่านะฮะ ลองใช้เอฟเฟกต์บ้างนะครับดูภาพตุ้ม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  เรียบร้อยครับตายเกลี้ยง ตายหมดครับ ลุย เอาละครับเจอ บอสนะฮะ เนี่ยก็เล่นได้ลื่นไหลดีนะครับสำหรับเกมต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเกมที่เอฟเฟกต์เยอะนะฮะ ก็เล่นได้สบายๆนะครับ อันนี้เราให้ดูภาพไปเรื่อยๆนะฮะตุ้มตุ้ม ดูฮะมัวซั่วไปหมด เรียบร้อยเรียบร้อย ต่อมานะครับก็จะเป็นเกม แข่งรถอีกหนึ่งเกมนะครับที่เรามาลองเล่นให้ดูนะครับ อืม เด็กแว้นนะครับมอไซค์ อืม มันสอนนะครับมันสอนอยู่ ขับให้หวาดเสียวที่สุดนะครับมันจะได้แต้มเยอะนะอ๋อ อืมนะฮะหลบได้นะครับปึ๊บ โอ้ต่อมาเรามาลองเทสอีกหนึ่งเกมนะครับ ว่าการเล่นเกมเนี่ยสามารถเล่นได้หลากหลายแนวนะครับ โอ้โห นะฮะ เล่นได้ลื่นไหลดีนะครับ ปึ๊บ จุ๋มอ่าโดดสูงโดดสูงครับ เนี่ยครับเล่นได้เล่นไหลดีมากๆเลยนะครับ ครับเรามาสรุปจุดเด่นนะครับของตัว NOVA รุ่น เอ็น เจ็ด บวกกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของรูปร่างหน้าตาภายนอกนะครับนี่ฮะซึ่งทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากนะครับหน้าจอขนาดห้านิ้วนะครับถือกำลังพอดีมือนะครับแบบนี้ นี่เป็นด้านหลังนะครับตอนนี้สินค้าก็มีหมดสามสีด้วยกันนะครับก็คือสีทองแบบนี้นะครับหน้าขาวหลังทองนะครับ สีเงินนะฮะหน้าขาวหลังเงิน นี่ฮะ แล้วก็สีสุดท้ายคือสีดำนะครับ เนี่ยหน้าดำ หลังเทานะครับแบบนี้นะฮะมีสามสีด้วยกัน โอเค เนี่ยถัดมานะครับมาดูเรื่องของความไหลลื่นของตัวเครื่องนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับสังเกตเมนูเฟซต่างๆเนี่ยก็เป็นธีมแบบ iOS ด้วยนะครับนี่ฮะก็ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวเครื่องตัวเครื่อง
ครับได้เป็นอย่างดีนะครับ
เอ็นเจ็ดบวกตัวนี้นะครับก็ให้ตัวสเปคเครื่องมาเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากนะครับกับราคาที่ขายนะครับก็คือตัวนี้เป็น ซี พี ยู สี่ core นะครับแรม หนึ่ง จิกนะครับแล้วก็รอมอยู่ที่แปด จิกนะครับผมสามารถใส่ใช้งานได้สองซิมการ์ดนะครับแล้วก็เพิ่มเมมได้มากสุดถึงสามสิบสอง จิกด้วยนะครับ สำหรับตัว เครือข่ายที่มือถือตัวนี้รองรับนะครับก็สามารถใช้งาน สามจี นะครับในระบบ แปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองพันหนึ่ง ได้เป็นอย่างดีนะครับ ซิม ไม ซิม แคท ซิม เพนกวิน นะครับ เอ เอส ดี แท็ก ทู เนี่ยสามารถใช้งานนะครับบนเครื่อง NOVA เอ็น เจ็ด บวกเครื่องก็รองรับการใช้งานเมนูภาษาไทยนะครับพิมพ์ไทยอ่านไทยได้ครบนะครับ
ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ
เนี่ยเมนูต่างๆภาษาไทยหมดนะฮะพิมพ์ไทยอ่านไทยได้นะครับ เนี่ยเมนูไทยนะครับ เป็น Android เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับสามารถโหลดนะครับแอปต่างๆเนี่ยผ่าน Google Play Store ได้เลยนะครับ นี่ฮะ สามารถโหลดแอปหรือว่าเกมต่างๆที่เราชื่นชอบเนี่ยโหลดลงมาแล้วก็ใช้งานบนเครื่อง เอ็น เจ็ด บวกสำหรับฟังก์ชันกล้องถ่ายรูปนะครับตัว
ได้เลยนะครับ
NOVA เอ็น เจ็ด บวกตัวนี้เนี่ยก็ให้มาค่อนข้างดีมากนะครับกล้องหลังเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่แปดล้านพิกเซลนะครับเป็นแบบ auto focus นะครับ อ่าแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ห้าล้านพิกเซลนะครับมีโหมดหน้าใสหน้าสวยนะครับนะฮะถ่ายได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับสีสันสดใสชัดเจนนะครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่องของฟังก์ชันนะครับการใช้งานพื้นฐานต่างๆเนี่ยก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับการโทรเข้าโทรออกนะครับการพิมพ์ข้อความนะครับการล้างนะครับแอปต่างๆที่เราเปิดค้างไว้นะครับก็คือการกดปุ่ม Home แบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยหรือจะเป็นพวกปุ่มนะครับซ้ายกับขวาเนี่ยสามารถใช้งานได้ด้วยนะครับเนี่ยฮะ ปุ่มย้อนกลับนะครับและนี้เป็นปุ่มเมนูต่างๆนะครับเนี่ยฮะสามารถกดนะครับก็สามารถใช้งานแอปเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆได้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็น
ตัวเครื่องใช้งานได้เลย
เฟสบุ๊ค นะครับ ไลน์ WhatsApp Twitter YouTube Instagram นะครับสามารถโหลดแล้วก็ใช้งานบนเครื่อง NOVA เอ็น เจ็ด บวกนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับรวมถึงนะครับการเล่นเกมเนี่ยอย่างที่เรา test ให้ดูนะครับ Asphalt แปดนะครับเกมต่อสู้เกมขับรถแข่งหรือว่าเกมพวกบัตลัดพวกนี้นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับ ใครที่ต้องการ หน้ามือถือนะครับดีไซน์สวยๆนะครับจอกำลังพอดีมือขนาดห้านิ้วแบบนี้นะครับ ตัว เอ็น เจ็ด บวกนี่ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับตัว
ได้เป็นอย่างดีแน่นอน
NOVA เอ็น เจ็ด บวกเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามานะครับสอบถามนะครับกับทางทีมงานของทาง Thai Superphone ได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง สาม แปด แปด เก้า เก้า นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับพิมพ์คำว่า แอท Thai Superphone นะครับย้ำนะครับมีคำว่า at sign ด้านหน้าด้วยนะครับ แอท Thai Superphone นะครับ Facebook Fanpage นะครับก็ search คำว่า Thai Superphone ได้เลยนะครับสำหรับทางร้าน Thai Superphone นะครับก็มีบริการจัดส่งด่วนพิเศษนะครับถึงมือผู้รับภายในสามชั่วโมงนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะครับเวลาในการจัดส่งนะครับแล้วก็สต็อกของสินค้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับข้อมูลข่าวสารนะครับหรือว่ารีวิวนะครับมือถือรุ่นใหม่ๆจากทาง Thai Superphone นะครับสามารถกดติดตามนะครับหรือว่า Subscribe ด้านล่างนี้เลยนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูแล้วถูกใจชอบใจนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับวิดีโอรีวิวต่างๆของทางร้านนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจกับทีมงาน Thai Superphone ด้วยนะครับ ไงก็ขอฝากตัว NOVA เอ็น เจ็ด บวกนะครับที่ทางร้าน Thai Superphone นำมาจัดจำหน่ายไว้ด้วยนะครับซื้อ NOVA เอ็น เจ็ด บวกที่ทางร้าน Thai Superphone จัดจำหน่ายนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นเครื่องแท้นะครับประกันศูนย์ Nova Thailand หนึ่งปีเต็มนะครับผมขอบคุณมากๆครับ